ได้เห็นอ่ะอะไรอ่ะ
ก็
เดี๋ยวเปิดรายการแล้วพูดถึงสถานที่แล้วเดี๋ยวเราลุยกันเลย
แล้วเดี๋ยวเดิน
อ่ามามามา
ใช่ใช่ใช่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับลูกเพจ
ลูกเพจที่น่ารัก
อีเพจที่น่ารัก
ที่น่ารัก
ทุกท่าน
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 พบ
พบกับพวก
พบกับพวกเราทีม
กับพวกเราทีมงาน
เราทีมงานใน
งานใน
ใน
ตา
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 ผีเข้ามารับผมตามตามกฎกติกาในการรับชมในค่ำคืนนี้
ผี ขั้นตอนที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับผม
แชร์หน้าเฟซตัวเองหนึ่งแชร์สองแชร์หรือสามแชร์ก็ได้รับเปิดสาธารณะให้เราด้วย
ขั้นตอนที่สองครับ
มีเพื่อนแต่เพื่อนเขามาดูหรือมีกลุ่มผีแชร์ลงกลุ่มนี้กลุ่มนั้นบางกลุ่มเนี่ยต้องขออนุญาตแอดมินกันด้วยถ้าไม่ขออนุญาตเดี๋ยวเขาจะไม่อนุญาตโพสให้เรานะครับ
ครับผม
ขั้นตอนที่สามนี่ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดี
อ่าขอหนูผู้ใหญ่ดีนะครับนะถ้าเห็นอยู่นะครับก็เข้ามาทัก inbox เพจได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะเราจะได้มี กำลังใจในการทำงานกันต่อนะครับนะช่วงนี้นะครับอยากหางานนะครับ
จ้ะ ครับผม ครับผมจ้ะ
ฝากไว้ด้วยครับผมผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็ย้ำเตือนกันทุกไลฟ์สำหรับใครที่ดูเรานะครับรักเราชอบเราฝากกดแชร์เปิดสาธารณะ กดอีโมจิน่ารักน่ารักกดติดตามกดหัวใจอะไรก็ได้นะครับ และก็เช่นกันสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบเข้ามาดูแล้วไม่ชอบขี้หน้าไม่ชอบน้ำเสียงอะไรมันก็แล้วแต่
อืม
อย่าไปดูให้หงุดหงิดหัวใจคิดซะว่าเป็นหนังเป็นละครแต่ทันทนไม่ไหวกดออกเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ
ครับผม
ไป
อ่าบัส
สถานที่วันนี้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
บัส บัสโปรโมทวัดหน่อย
คือต้องบอกกันเลยว่า
อะไรแต่โนตว่านะ
โปรโมทวัดให้หน่อย
อ๋อวัดอมฤต
อ๋อโปรโมทวัดอ่ะนี่ <coughs> มีลายกลุ่มวัดอมฤต
วัดอมฤตนะก็ก็เอ่อใครอยากร่วมเข้าไปในกลุ่มนะครับนะกลุ่มที่ทาง Facebook นะครับกลุ่มพระครูนะครับก็สามารถทัก
ครับ
inbox เพจมาได้เลยเราจะส่งกลุ่มให้แล้วอย่างที่บอกว่าพระครูเนี่ยเขามีสร้างวัตถุมงคลเยอะอยู่ตอนนี้แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่สร้างแล้วเว้นอีกทีคือสิบสองปีเลยถึงจะสร้างหรือว่าจะมีวาระพิเศษก็ถึงจะสร้างนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าใครอยากเช่าพระหรืออยากจะ
อ่าหลายอย่างหลายอย่าง อ่า
ถามสอบถามว่าเอ้ยเขารับกิจนิมนต์ว่างวันไหนที่แบบว่ามีเจิมมือเจิมรถอาบน้ำมนต์อะไรเงี้ยหรือสักยันต์อย่างเงี้ยก็จะมีกลุ่มกลุ่มนี้นะครับอยู่หรือถ้าแบบลูกเพจที่เวลาเราแจกพระแจกอะไรไปอย่างเงี้ยที่เราได้พระยันไปหรืออะไรเงี้ยอยากเฮ้ยเอาไปเจิมเพิ่มเติมหรือเอาไปเออลองแบบเอาไปแบ่งปันให้เขาบูชาต่อเงี้ยก็จะมีกลุ่มกลุ่มนี้อยู่ไงก็ฝากด้วยนะทุกคนนะทักมาที่ inbox เพจได้เลย
อืม ครับ อืมอืม แล้วก็ทีเด็ดสายมูเลยเทียบ
อ่าสายมูลอ่าท้าวเวสก็มี
อันนี้ไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
เข้า
เข้าไปได้เลย
ไม่มี
ฟรีครับเข้าฟรี
เจ๊เจ๊กระมังบอกว่าไม่ชอบที่หน้าตัวเองทำไงดีคะ
อ่า
ทำใจครับผม
เออแล้วเมื่อวานเจ๊ไม่มาดูด้วยเห็นเห็นได้จะดึกเราไลฟ์กันดึกเห็นไม่เห็นเจ๊เขามาเม้น
อ๋อ ไม่เป็นไรมาถึงนู่นเลย
เจ๊กระมังอ่างทอง
อ่าไปเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราสักพักเดี๋ยวเราเดินเลย
น้องไอ้น้องอันเปียบอกทำบุญลงศพอยู่ครับ
ครับผมไปลุย
เลยได้ไหมอ่ะ ไป
มา
สวัสดีน้องแพรด้วยนะครับ
สวัสดีน้องแพรด้วยนะครับผม
นรกรอที่กองเหมือนเดิมนะ standby รอ
ไป ไปเฝ้ารถเฝ้า
ไป เฝ้า
เฝ้าสถานที่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เฝ้าบ้านเป็นผีบ้านผีเรือนนะปะ
เออ เฝ้าอยู่ที่นี่ซะ
ไปแล้วก็ฝากถึงน้องเมื่อกี้นะบอกว่ารีบๆเดินครับเวลาจะหมดไม่ต้องกลัวครับบ้านมันไม่ได้หายไปไหนนะครับนะบ้านมันอยู่นะครับมันมันมันไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับเข้าใจว่าอยากดู
เราขอพื้นที่นิดนึง
แต่ว่าเราต้องพูดบ่อยๆเราพูดเยอะมันเราไม่มีโฆษณาเราพูดได้อยู่แล้ว
ใช่
อ่ามีคนถามว่ามีไลน์กลุ่มเพจล่าลุยหลอนไหมคะ
มีครับมีครับมีครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมิน
มีครับมีครับ
run ให้ครับเดี๋ยวกดเข้าไป
ใช่
อ่
เลยก็
ถ้าใครอยาก
า
ไลน์กลุ่ม
เข้า
ล่าลุยหลอนเนี่ยจะเป็นแบบว่ารวบรวมในเครือของเราไว้นะครับก็ที่แบบว่า
ก็เอาไปแชร์ไลฟ์สด
วันนี้ยูย้อนหลังหรือแบบถามเราอย่างเงี้ยว่ามีไลฟ์ไหมวันนี้อะไรเงี้ยจะได้แจ้งข่าวสารกันหรือ
สอบถามสารทุกข์สุขดิบ
ถูกต้อง
ว่าใครแคปรูปอะไรได้มาก็จะลงในกลุ่มไลน์นะครับ
บางทีบางทีพวกเราเนี่ยเดินอยู่เจอเห็ดจ้างน่ะบางทีเราถ่าย
แชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ให้เห็นเลยเราก็ไปส่งในกลุ่มกันเพราะ
ใช่เหตุการณ์
โอ้น้องเจน
ว่าบางทีอ่ะบาง
ข้างหน้า
กีฬาขอบคุณค่ะ
อย่างอ่ะ
ที่มันไม่ได้อยู่ในไลฟ์ แล้วก็ลงในกลุ่ม
มันไม่ได้หาดูในไลฟ์ไม่ได้หาดู
ใช่
ดีค่ะ
หน้าเพจไม่ได้
ครับผมอ่ะป้าเดี๋ยวเริ่มเดินกันเลยไป
บอกทุกคนก่อนว่าเดี๋ยวเราไปสี่คนเลยเพราะว่า
เออบอกอันย้อนย้อนขอขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับถึงประวัตินะครับนะก็คือบางคนเนี่ยไม่ได้มา
เรากลัวอันตราย
เอฟซีตนก
เมื่อวานเนี่ยเรามาที่บ้านอาบแสงจันทร์แล้วแต่ปรากฏว่าเราไม่เจอห่อผ้านั้น
อืม
ครับผมพี่อนุชาครับผมขอบคุณมากครับ
ครับแต่วันนี้แล้วเราบอกว่าเมื่อวานอ่ะเจปวดท้องด้วย
ปวดท้องปวดท้อง
ก็เลยเจก็เลยออกแล้วคือจริงๆแล้วตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราคุยกันใหม่ว่าเดี๋ยวแล้วสี่คนเนี่ยก็
บิดแบบ
สวัสดีพี่มาร์คด้วยครับ
คือจะพาเจเนี่ย
แต่พี่มาร์คนี่น่ารักจริง
ไปดูไอห่อผ้านั้นด้วยกันด้วยเห็นกับตาตัวเองเพราะว่าตอนที่ช่วงที่เจบวชอ่ะเจไม่เห็นห่อผ้าเอ้ยเจมาทันเราที่เห็นห่อผ้าไม่ทัน
มาทัน
มาทันแต่ว่า
เอ้ย
ไม่ทันเจได้เปิดเปิดหม้อ
ห่อผ้าไม่ทันทันแต่เปิดหม้อ
อืมอ่าเปิดหม้อทัน
ทันแต่เปิดหม้อแต่ว่าห่อห่อผ้าคือเจดูแต่แค่ทางไลฟ์ก็เลยอยากจะแบบเฮ้ยอันนี้ร่างกายโอเค
อ่า
ไลฟ์ไม่ได้ดูด้วยยอมรับเลย
แล้วแหละครบกันแล้ว เราก็เลยแบบว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราสี่คนเข้าไปหาไอ้ห่อผ้านั้นอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อวานอ่ะเจ
อ่า
ปวดท้อง
ปวดท้องขึ้นมากระทันหันก็เลยต้องให้
แล้วเมื่อวานนะกลับ
ลิงก์ที่เข้า
เจออก
ไปอ่ะกลับไปก็ไปอ้วกพอมันอ้วกมามันเป็นก้อนดำ
กลุ่มหน่อยค่ะเดี๋ยวให้แอดมินส่งลิงก์ให้นะครับ
อืม
ๆแล้วก็ไม่รู้เป็นไรแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยไป
ไป ลุย
ไป
ลุย
ไปฮะ
โอ้ปวดหลังอ่ะ
ไปหาหมอนวดดิ
ปวดหลัง
บอกเมียเมียมึงนวดเป็นไหมอ่ะ ไอ้แท้ว่าเท่าไหร่ชั่วโมงละพันเหรอ
มันนวดมันนวดแป๊บเดียวดิ
ไม่ถึงพันนี่พันหนึ่งเขาต่อต่อเดือนป่ะ
มันนวดแป๊บเดียวโอ้ยพันหนึ่งนะ member รายปี
อ๋อ
เฮ้ยพี่หนึ่งรู้ได้ไงวะ
เออราคาถูกว่ะ
ฮะไอเจเล่าให้ฟัง
ฮะ
ไอเจเล่าให้ฟัง
เจรู้ได้ไง
ไปกับเบียร์
ไปกับเบกู
เมื่อวานอ่ะ
เนี่ยที่กูบอกกับเมื่อวาน
เออบาสเคลียร์ก่อน
มันจะเป็นเหมือนไอ้มันไม่รู้เลยเห็นแต่เห็นช่วงฝั่งเนี้ยมันเป็นเหมือนดำๆอ่ะถ้าหลังเสาไฟมันจะแวบเข้าไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นเงาต้นไม้
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่เราเจอ
ใช่เจอเกือบทุกรอบ
แล้วก็ในไลฟ์และในกลุ่มอ่ะที่เขาแคปมาเห็นที่มึงบอกว่าเหมือนเป็นเปรตที่ตรงสูงเออได้เห็น
เป็นสูงสูง
อ่าใช่ใช่
จริงใต้ถุนบ้านอ่ะเอ้ยไม่ใช่ใต้ถุนบ้านชั้น
คอยาวแขนยาวขายาวไม่มีหัว
ยังทันครับผม
ชั้นล่าง
อย่าพูดแล้วขนลุกเลย
มาสี่ร้อยกว่าท่านนี้นะครับผมรบกวนฝากกดแชร์เปิดสาธารณะด้วย
ครับผม
รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากโปรโมทอยากโฆษณาสิ่งใดนะครับฝากแท็ก inbox เพจมาหน่อยนะจ๊ะรับรองว่าเราทำงานให้อย่างเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผม เนี่ยแต่พอมาอยู่ตรงนี้ความรู้สึกมันแบบว่า ไม่รู้ว่ามันเรารู้สึกเองหรือเปล่าเมื่อวานก็รู้สึกที่มามันเหมือนมีคนอ่ะ <coughs> ยืนดูเราเว้ย
อืม
ยืนดูเราจากในบ้านอ่ะความรู้สึกมันเป็นเป็นแบบนั้นจริงเหมือนคนจ้องมองเราอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไง เนี่ยพี่เน่งไม่เสียงกันเนี่ย
เสียงเหมือนเมื่อวานมันเสียงเหมือนคนทำอะไรอยู่ในบ้าน
เนี่ย
เฮ้ย เสียงเหมือนมีคนว่ะ
เฮ้ย แต่เมื่อวานเข้าไปก็ไม่มี
เฮ้ย
เนี่ย
เมื่อวานแบบนี้เลยเข้าไป
มันมีคน
เมื่อวานร่างกายกู
ก็ไม่มี
ใช่
ในบ้าน
ไม่แข็งแรงตอนนี้กูพร้อมบวก
ใช่เหรอ
มึงออกมาเลยอีเหี้ย
มีเสียงข้างใน
เอามึงพูดอย่างนี้ก็ซวยกันหมดอะเด็
ทำไมอ่ะ
เอ้าถ้ามันออกมาเราจะไม่มีที่ยืนนะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นเอ้ย
กูท้าวันนี้กูท้ากูเต็มร้อยเต็มร้อย
บัสส่องก่อนเฮ้ยไม่มีแล้วว่ะ
อะไรพี่
อย่าพึ่งนะแชร์ไปก่อนนะ เมื่อกี้เดี๋ยวไปย้อนไลฟ์ดูนะตรงเสาเนี่ยมันเป็นมือดำๆใหญ่ๆโปะไว้ตรงนี้เลย
เสาไหนพี่หนึ่ง
เหมือนยื่นออกมาเกาะเหมือนยื่นออกมาเกาะระเบียงอะตรงเนี้ย
เข้าไปดูใกล้ๆไหม
เฮ้ย
ชั้นบน เป็นมือใหญ่ๆนิ้วยาวๆดำๆเลย
เหี้ยแล้ว
แล้วพอส่องไปอีกทีอะก็หายไปเฉยเลย
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่คือระเบียงที่เราขึ้นไปนั่งทำพิธีเปิดหม้อกันอะ
ใช่
เออใช่เนี่ยแต่แต่ห้องเนี้ยมีคนอยู่เลยนะ
ห้องนั้นเลยห้องที่มี ไปทำพิธีอ่ะ
มึงกลับมาแล้วใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงไอ้เจสัตว์บอกแล้วมีเสียง
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
อ่ะนี่ไง
กูท้าด้วยกูท้าด้วย
มาแล้วนี่เขาบอกว่ามีมือดำๆจริง
กูท้าเลย
อ้าว นี่ไง
พี่มันเหมือนเดินมาว่ะ เสียงเหมือนเดินมา
เฮ้ยมันเหมือนมีคนอยู่บนบ้านแล้ว
ที่มันมีเสียงตลอดเลยว่ะ
เรา
เก่งจริงมึงออกมาดิ บีบคอยแบงค์เลยแบบนี้เลย
นี่ไงบีบบีบคอเจเลย
เฮ้ยไปไปไป
เฮ้ยคนเห็นมือดำเต็มเลยเว้ย
อืม
นี่เราลองเขาอย่ามาดูหน้าบ้านเห็นเห็นตรงหน้าระเบียง
เฮ้ย มีใครอยู่ปะครับกูถามก่อนเพราะว่ากู กูไม่รู้ว่าไอ้นี่ไง
เมื่อวานก็เป็นคนยืนตรงนี้
แต่มันไม่มีคน
ที่กูบอกอ่ะใช่เมื่อที่มันเป็นคนคนยืนอ่ะ
เออ เนี่ยไม่มี
ไอ้เหี้ยแต่ทำไมพอร้านสมิงเราก็ยืนแบบเมื่อวาน
ไม่เจอไม่เห็นเออ
ไม่ไม่เป็นคนยืนแล้ว ใช่แต่เมื่อวานไม่คนยืนจริง
แต่เรา
ในกล้องไม่เป็นคนยืนเลย
เฮ้ย
เอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ตรงไหน
เอ้า
เฮ้ย
เสเห็นป่ะเมื่อกี้
นี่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 
เนี่ยชั้นสอง
เนี่ย
เอ้ยพี่เหมือนเดินลงมาเลยวะ
ตอนเนี้ยเสียงแม่งเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
ใช่
ท่านผมขอฝากแชร์ไปนะแชร์ไปเยอะๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้ เมื่อวานก็เจ็บหนักกันแล้วนะอยากให้ทุกท่านเป็นสักขีพยานนะช่วยกันแชร์ไปก่อนนะ
อืมพี่วรณี ไม่ได้ดูไลฟ์มาสองปีดูย้อนหลังได้นะพี่ YouTube ครับ
ไปไป วันนี้จะพยายาม ลองดูว่าจะเจอที่สิ่งที่บัสบอกไหมอ่ะ ที่เรียกกันว่าอะไรนะ
มันคือไม่เราไม่รู้ต้องบอกว่าไอ้ห่อดำนั่นเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ้ไม่ใช่ห่อดำไอ้ห่อขาวน่ะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเข้าใจปะ
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าที่ที่บัสมันพูดอ่ะที่บอกว่าเป็นเป็นที่เรามาหากันเมื่อวานอ่ะ
เออ แต่ว่า ไอ้ที่เขาเรียกไอ้ไอ้ดำไอ้ดำเนี่ยอันนี้คือคือคือหมายความว่ามันเห็นเป็นคนน่ะเห็นที่เนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร มันถึงตัวมันเหรอ เฮ้ยนี่ไงมันออกมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเจ
นี่ไงชั้นสองใช่ป่ะไอ้เจขึ้นชั้นสองใช่ป่ะ
ไอ้บัสมึงพูดถึงมันเมื่อกี้ มันโผล่หัวมา
ไม่มันตอนแรกกูก็เห็นตรงนั้นน่ะตรงนั้นเลยตรงเสาอ่ะ
พอมึงพูดถึงถึงไอ้ดำเมื่อกี้
เชี่ยกูจะอธิบายให้มึงฟังไง
กูเห็นเป็นคนโผล่หัวมาเลย
ไอ้ดำ
เฮ้ยมีเสียงว่ะ
เหี้ยขนลุกเลย
ไม่คือจะอธิบายให้ฟังว่าที่คนเขาเห็นว่าไอ้ดำไอ้ดำเนี่ยคือเขาเห็นเป็นเป็นเงาดำๆกันเยอะมากบ่อยมาก
ใช่แล้วเมื่อกี้มีมือดำๆด้วย
หรือคือมาจากบ้านเนี้ย
เกาะอยู่ตรงขอบ
มันจะเห็นกันบ่อย
ขอบระเบียงอ่ะ
ไอ้ดำ
แต่มือใหญ่แบบใหญ่เกือบเท่า
ดำไอ้ดำ
เรียกมันทำไมอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เชฟเรียกมันทำไมวะ
เสียงตึงเลย
หรือว่ามันไม่พอใจเหรอที่ไปเรียกมาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วถ้าเรา
อย่าไปเรียกไอ้ดำ
ไอ้ดำไอ้ดำ
เจ๊ถ้าเข้าไปโดนหนักทำไงอ่ะ
อย่าเรียกไอ้ดำ
ลองลองลองแบบค่อยๆเข้าไปไหม
ได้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 
ค่อยๆขึ้นไปก่อนดีกว่าป่ะ
อันเนี้ยมันกูท้าไงเพราะว่าเมื่อวานกูไม่เต็มที่ไง
ฮะ
อะไร
ใครพูดอะไรวะ
ไม่รู้ ไม่พูดอะไรเลย
อืม feel แบบว่าเหมือนเดินเข้าบ้านผีสิงเลยวะ
อืม
เข้ามันมันเข้าแล้วมันแบบว่าทุกคน มันสัมมันมันขนลุกอ่ะมันมันเหมือนแบบ
เออ
มันไม่ได้เย็นเหมือนฝนตกมันเย็นแบบเย็นเหงื่อตกอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม
แล้วขนลุกอ่ะ
มันเหมือน
อะไรอ่ะ
เข้าไปเลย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 
เฮ้ยมันเหมือน มันเหมือนมีคนอยู่เลยวะ
เฮ้ยยิ้มอะไรอ่ะ
เอางี้ไหมเราลองแบบว่า
ลองปิดไฟอุ้ย เผื่อเผื่อมีคนอยู่
ไม่แล้วมีเสียงข้างบน
ไม่ลองปิดไฟดิ
เมื่อกี้เสียงพูดอะไรไม่รู้อะ
ไม่มันเหมือนมีคนอยู่ข้างบน
นี่พี่เราอยู่ตรงนี้นี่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 
นี่นี่เดี๋ยวขอส่องหน่อย เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บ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 
เราอยู่นี่เนี่ยมันมีเงาต้องแสงพระจันทร์อยู่
มองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังอะไรเปิดไฟดิ
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรวะ
มีใครเป็นไรป่ะ
ไม่ไม่รู้ว่ะ ข้างบนเหมือนมีอะไรไม่รู้
เหมือนมีอะไรหล่นลงมา
เหมือนมีอะไรไม่อะไรหล่นมาจากไหนวะ
เมื่อกี้มันหล่นมาจากข้างบน
ข้างบนไหนอะ
ไม่โดนไม่โดน
กูไม่เป็นไรไม่โดนอะไรแต่เสียงอะไรมันหล่นมาดีกว่า
เออ
ข้างบนไหนวะ
มีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีลองเปิดไฟดูดิ
เสียยิ้มทำไม
เฮ้ย
ยิ้มอะไรอ่ะ มันหน้าสิวหน้าขวานนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
อย่าเพิ่ง
อะไร เจ๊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 มาดูในกล้องเฮ้ยทุกคนมาดูนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กิ่งไม้
อะไรเดี๋ยวอะไรอะไร
ไม่ใช่กิ่งไม้
เห็นอะไร อะไร
ผมยังไม่ทันดูคืออะไร
กิ่งไม้ขยับ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 รอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรพี่หนึ่ง
ชี้มุมก่อนชี้มุมก่อน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ซูมไปเหมือนกิ่งไม้ขยับ
บ้าก็ลมมาดิแล้วตกใจอะไรอ่ะ
กิ่งไม้ขยับตกใจทำไมอ่ะ
ไปดูใหม่
ไม่มันมันเหมือนมือ
ไปดูใหม่ดิเนี่ยเอากล้องมาชัดๆเลยปะ
เหมือน
ไปดูดู
ไม่มันเหมือนมืออะ เชี่ย
เป็นอะไรวะ เมื่อกี้เกือบแล้วนะเนี่ยเกือบแล้วเมื่อกี้
เนี่ย มันเป็นต้นอะเหมือนต้นโพมันโบกอะ
เฮ้ย ต้นโพมันลงมาไม่มี
เหมือนต้นโพมันโบกอย่างเงี้ย เฮ้ยตกเมื่อกี้มุมไหนวะมุมนี้เหรอ
หมายถึงว่าต้นโพโบกหมายถึงว่า
มุมนี้ป่ะ
มันจะขยับได้ไง
กิ่งนี้เหรอ
ถ้ามันเป็นกิ่งแบบปกติลมอาจจะโบกมาหรือเปล่า
ไม่มันเหมือนกิ่งแบบ ไม่มันมันเป็นมือเลย มือเปล่าวะ หรือกิ่งนี้เหรอ
ผมว่าไปตามหาไอ้ห่อผ้าก่อนปะ พี่หนึ่งเห็นแล้วแม่กูก็ไม่ได้ทันนี่
เออ
ใจเลยไปไปไป
เนี่ยเมื่อวานกูสะดุดล้มอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
บัสเสียงบนหลังคาเสียงบนหลังคา
เฮ้ยมีใครอยู่ปะครับ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยหัวหัว
พี่หนึ่งดูข้างบนดิ
พี่เสียงคนปีนหลังคา
ไอ้เกี้ยมันจะไม่มีใครปีนได้แล้วเจ๊
ใครจะขึ้นวะ
เนี่ยเสียงมันจะจากหลังคาจริง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มาตรงหัวเลยพี่
มึงลองคิดถึงคนคนเราอะสี่ตีนเดินอะเหมือนเหมือนกำลังตายอะเขาจะเขาจะความหมายที่กูพูดป่ะเสียงอะ
สี่ปีเดินมาเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยหัวหัวหัว
เฮ้ย บัส เนี่ย อะไรอะ
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรจะตกตลอดเลยอ่ะตอนนี้ทุกคน
เออ อะไรวะ
ระวังเอ้ยเกาะกลุ่มกันนะเกาะกลุ่มกันไว้
พี่หนึ่งมาไปดูกันไปกัน
พี่หนึ่งมา
พี่หนึ่งมาเร็ว
หาห่อผ้าแล้วก่อน ดูห้องขวาก่อนนะ
กระจายดูเลย อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยกระจายดูดีเหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่า ตอน จะบอกว่าอะไรดีวะไอ้เหี้ยกูกลัวแล้วกูลิ้นพันว่ะพี่หนึ่งมาช่วยกันดูพี่
ไม่เพราะเราไม่รู้ว่าเราหายไปไหนไง
พี่หนึ่งมา พี่มาพี่หนึ่ง มีปะ แบงค์ แบงค์ดูดิในห้องมีอะไรป่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ห่อผ้าห่อ ฮะ
เจอป่ะ
หรือมันต้องลื้อคุยกูที่กูก็ไม่กล้าคุยเลยแม่งกูกลัวแม่ง
ไม่มี แบงค์มานี่ ไม่แต่ตอนนั้นอะเมื่อก่อนเนี้เราเจอหม้อใช่ไหมตรงนี้ แล้วจะมีไอ้ไอ้เนี่ยอยู่แบงค์ แบงค์ พี่ดึงพี่ดึง
แบงค์
แบงค์
แบงค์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 
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มึงมาหามันที่ตรงนี้กูให้หาตรงนู้น
ไอ้สัตว์
ก็กูเดินกูเดินหาอยู่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆเหี้ยเขาตกไอ้สัส
อะไรวะกูเดินหาอยู่
ในห้องก็ไม่มีใช่ป่ะ
เนี่ยผมจะบอกว่าตอนนั้นน่ะเนี่ยผมเจอกันตรงนี้
พี่มา
เนี่ย มันจะมีห่อผ้าเนี้ยอยู่แต่วันนั้นน่ะเมื่อวานเอ้ย
หืม
เมื่อวานมาแล้วไม่เจอ เมื่อวานเรามาแล้วไม่เจอ
ไม่มี
เออ
ไม่เห็นมีวะ
มันไม่มีอ่ะเจ
ไอเจ
เจไอเจอ่ะไอแบงค์ไอเจ
เจ
เจ
อ่ะ
ไอ้เสียงล่างอะไรอ่ะไอเจ
เอ้า
เจ
ไอเจลงไปข้างล่างทำไมอ่ะ
เจ เจ
เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงล่างอะไรไม่รู้เมื่อกี้ข้างล่างอ่ะ
เจ
ไอเจมึงลงไปข้างล่างทำไม
เจ
เจ
เฮ้ย
เจ
ไอเจ
ไอ้เจเฮ้ยไอ้เจ
เจลงไปข้างล่างทำไมอ่ะ
ไอ้ที่มันอยู่นี่มึงเห็นอะไร
เอ้า
ไอ้เจ ไอ้สัตว์เอ้ย
มาดูอะไร
ไอเจลงไปไหนเนี่ย
กูอยากพามึงไปดูต้นโพ
มันเหมือนมีคน
แล้วข้างล่างใครเดินอ่ะ
เอ้าไม่รู้
เมื่อกี้กูเดินตามไปข้างล่าง
เชี่ย
ข้างล่างใครเดิน
ไม่มีใครมันอยู่นี่
กูเห็นแค่มันเหมือนว่ามีคนยืน
จ้า
อยู่เป็นร่างดำๆใหญ่ๆ
สัตว์เอ้ย
เนี่ย
กูก็พยายามยืนยืนเพ่งแต่ มึงได้เข้ามาเรียกกูปะ
กูเรียกกูเรียกชื่อกูไม่ได้เข้ามาตรงนี้
ก็เมื่อกี้เข้ามาสะกิด
กูไปข้างล่าง
มึงหาใคร
กูได้ยินแค่ แค่แค่ตอนที่บัตรเข้าเข้ามาที่เรียกกูในห้องเนี่ย
เชี่ยมันไม่
ตอนนั้นไม่ไม่ไม่ได้ยิน
เราไปดิเอากล้องกล้องมาดูนี่ก่อน
ไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย
หาก่อนดีกว่า
มึงหาใคร
แบงค์
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงดูหน้าพี่หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
บัต
เฮ้ย
ไอ้พี่หนึ่ง
อะไร
พี่หนึ่งพูดว่ามึงหาใครแล้วมึงดูหน้า
หาใครแล้วดูยิ้มแบบคนสยองเลย
ไอ้เอ
เฮ้ยแต่วันนั้นจริงๆมันอยู่เนี่ยจะบอกว่ามันอยู่ตรงนี้
ไหนวะ ไหนขอดู
ทำไมขาวๆนี่มันโฟมเนี่ยหรือแผ่นฝ้านี่เหรอ
โฟมแผ่นฝ้า
ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยเขาก็ไม่รู้ไง
มีมัน ไม่ได้เคย ลองดูดิ
เขาไม่รู้เลย
มันก็อยู่แถวนี้หรอวะ
อุ้ยเหี้ย
ฮะ
พี่หนึ่ง
อะไรบัส
พี่เจ
ว่า
มาดูแบงค์มาดู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้กูดูแล้วมันไม่มี
ใช่
ไอ้เจ
เจ๊เหี้ย
เจ๊ยะ
ทุกคน
เฮ้ยมันไม่ดีแล้วนะนะมึงทำมันไม่ถูกแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนั้นน่ะมันอยู่ห้องนู้น
กลับมาที่เดิมได้ไงวะ
มึงอยากดูมันจริงเหรอวะ
เออดิ
อยากรู้เนี่ยมันอยากรู้มันคืออะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยแต่มันเป็นลักษณะเหมือนร่างคนเลยนะ
เจ๊ผมว่าอย่าแกะ ผมว่าอย่าเออกูว่าไม่น่าแกะว่ะ กูกูกูกลัว
เอางี้ ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ให้ลูกเพจดูชัดๆเลย
แป๊บนึงนะบัสบัสบัสหันตะแคงนี่ ทำไมทูบเป็นงั้นนะ
กูก็ไม่รู้ไอ้นะ
ไอ้เหี้ยแปลกๆ
อืม
ไป เปิดดูด้วยกันดีกว่าทุกคนครับตอนนี้คนละแชร์ไปเลยนะทุกคนนะแชร์ไปเลยเดี๋ยวเราจะเปิดดูด้วยกันเลยสี่คนมาเจอแล้ว
ทำไมมันมันอยู่ที่เดิมวะ
เอาที่
จ้างกันดิ
อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรวะ นี่นี่บนไม้นี่เลยเออ
กูไม่อยากเห็นเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะแกะไงอะ
ก็ต้องมีพิธีอะไรปะเนี่ยไปแกะ
เฮ้ย
นี่ผมบอกแล้วไปแกะของเขาทำไม
เดี๋ยว
อะไร
จะแกะชัวร์ใช่ไหม
กูก็ไม่กูไม่อยากแกะกูไม่กูไม่อยากแกะ
ชัวร์ใช่ไหม เอาแล้วแต่มึงกูไม่มีปัญหากูได้หมดถ้ามึงแกะกูแกะด้วย
คือกูอ่ะอยากรู้ว่ามันคืออะไรไง
อย่าลืมคอมเมนต์ที่มาจากครอบครัวผีด้วย
กูก็อยากรู้กูก็อยากแกะในใจกู
กู
ครับ
อ่ะ
กูกูก็อยากรู้แต่ถ้าแกะมาแล้ว
ก็นั่นน่ะดิ
เฮียเออมันจะเกิดอะไรเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไม่เห็นอะไร
พี่เมื่อกี้มันเป็นร่างเงาดำๆใหญ่ๆเลยยืนอยู่ตรงเนี้ยเหมือนยืนมองอ่ะตรงตรงต้นโพอ่ะ เฮ้ยมึงเมาของมึงเหรอ เฮ้ยพี่ อันอันนี้ผมเห็นจริง
ใจเย็นสติ
นี่แม็กมึงนั่งนี่เดี๋ยวให้พี่หนึ่งยืนตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเห็น
หนึ่งลูกมัน
อ่ะผมจะหวังนะฮะ
เออ เอาไว้ดีทุกคน สักนิดนะเออว่ะ
ชัวร์ใช่ไหม
ลองแง้ม
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งพูดอะไร
ไม่ได้พูด
พี่หนึ่งพูดอะไร
ไม่ได้พูด
ลองแง้มดูไหม
ไอ้เหี้ยมันแกะยังไงมันแง้มยังไงก่อนดีกว่า
แล้วไอ้ไอ้คราบแดงๆตรงสายสิญจน์คืออะไรอ่ะ
มีไฟแช็กปะ
ไม่มี เสียมีป่ะ
ค่อยๆค่อยๆแงะดีกว่า
ไม่อยากเผาว่าเออ
นี่นี่นี่นะ
อืม
โอ้
แกะแล้วทุกคนนะตอนนี้ผมแกะแล้วนะกำลังแกะแล้วนะทุกคน
ทุกคนตอนนี้ที่
ตอนนี้กำลังแกะสายฉีดแล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน
ที่ ที่กำลังแกะคือมีเสียงเดินมาเรื่อยๆนะเหมือนเดิน
ใช่
เฮ้ย
เข้าใกล้แล้วด้วยนะตอนนี้
อย่าเพิ่งนะขอขอ
เสระวังนะเส
ไปไหนอะ
ขอดูหน่อย
ระวังนะ
ไปไหน
ขอดูหน่อยได้ปะ
เพราะว่ามันมีเสียงเดินมาตลอดเลยนะ
เห็นเห็นอะไร
นี่กูปวดหัวว่ะ
พี่หนึ่งมาเฟรมนี่ดีกว่าตรงนี้เลย ไอ้เหี้ยแต่กู มึงสัมผัสรู้สึกใช่ไหมเนี่ยว่ารูปร่างอะไร
เหมือนคนเหมือนเด็กอะ
รู้
ใช่ป่ะพี่หนึ่ง
รู้ รู้กูรู้
แต่
เฮ้ยเหี้ยร้องเหี้ยอะไรเลย
ผมไม่เคยเห็นแบบนี้
เฮ้ย
ใครอะ
อะไรพี่หนึ่ง
ก็ลุ้นอยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัตร
อะไร
บัสแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บัตรบัตรจับหัวขึ้นมาดิ
บัส
เมื่อกี้หัวมันไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่
ไม่รู้
ยังเรายังไม่ได้แกะผ้าเลยตอนแรกอุ้ยมันเป็นสีขาวแบบที่มันไม่ได้หัวมันไม่ได้มีสีดำอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
นี่หัวเป็นหัวเป็นดำดำ
แต่เหมือน
ใช่
อยู่ดีๆเหมือนมันก็เปลี่ยนสีอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่กำลังพูดอ่าเก่งเก่งให้เหี้ย
เฮ้ยเออว่ะ
เอ้ยไอ้เจ
จะจะปวดหัว
เฮ้ยมันเปลี่ยนสีจริงว่ะ
เดี๋ยวปวดหัวนะ มึงไปตบเขาอ่ะ
ก็มันร้องไงเหี้ย
ไม่เคยเห็นหุ่นขนาดเนี้ย
หนึ่งมา
เฮ้ย
ทุกคนครับ
ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวเปิดแล้วกล้องแล้วกล้องมัน
พี่แล้วถ้า
เอาเอาเอา
อ่ะ
แล้วถ้ามันไม่ใช่หุ่นอ่ะ แล้วถ้ามันเป็นชิ้นส่วนมนุษย์อ่ะ
บ้า
ไม่รู้ รอเปิดพร้อมกันนะ
เฮ้ยกูอยากรู้เหี้ย
โอ้ยสัตว์
อะไร
เฮียกลิ่น
ดูมึงดูนี่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใคร
ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเปิดผ้าแล้วนะ
เฮ้ยกลิ่นทำไมกลิ่นสาบวะ
เหี้ยกูตกแล้ว
ถ่านเหรอ
อะไรอะ
ถ่านเหรอ
อะไรวะ
ไม่รู้
กิ่งไม้ โธ่ กิ่งไม้
ไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๋เป็นไรอ่ะ
ก็ลุ้นไง
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อะไรกิ่งไม้
พร้อมยังกูพร้อมแล้วนะ
มันเป็นกิ่งไม้
พร้อมนะแป๊บนึงนะ
กิ่งไม้เชื่อกู
เปิดเลยพร้อมแล้วเปิดเลย หี
แสงจันทร์
เฮ้ย
นกคอ
เฮ้ย
นก
เฮ้ยตะนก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 เฮ้ยเจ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  เจไอ้เจเจเฮ้ยบาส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  มาเอ้ยแบงค์ไอ้ขี้ผานตะนกตะนก ตะนกเข้ามาหน่อยตะนกเฮ้ยวออยู่ไหนวะ เฮ้ยแล้วเป็นไรอ่ะ บาสบาสบาส บาสบาสเดี๋ยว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  บาสบาส บาสใจเย็นบาสบาสบาส บาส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 ตะนกตะนกเฮ้ยใครดูไลฟ์อยู่บ้าเข้ามาหน่อยดิตะนกตะนกเข้ามาหน่อยบาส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  บาสสติบาสใจเย็นใจเย็นเย็น บาส
ตะโนเข้าไปแล้วตะโนเข้าไปแล้ว
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้เจเจเจไหวป่ะดูไอ้แบงค์หน่อยดิ เฮ้ยดูไอ้แบงค์หน่อย บาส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 ไอ้ มันไม่มีลมปะวะ
ฮะ
บาสบาสบาสเอ้ยเอาเลยเอ้ย บาสบาส
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไอ้บาสหลับไปแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาจับมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยแบงค์ เฮ้ยอยู่ตะนกอยู่บนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ปวดหลัง
ตะนกเข้ามาหน่อย
ปวดหัวหน้ามืดไปเลย
มึงปวดหัวเหรอ
อืมปวดจี๊ดเลยอะ
พี่บาส
ไม่รู้มันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ล้มลงไปเลยอ่ะ
พี่บาส
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
มึงอยากเห็นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้อยู่ดีมันก็ล้มไปเลย
มึงอยากเห็นกูไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยหน้ามืดไปเลยเหี้ยเมื่อกี้ปวดหัวแบบปวดจี๊ดเลย
เฮ้ย เจเป็นไงบ้างเจเจโอเคอยู่ฮะ
ตะนกตะนกเอาเอาจับไม้ก่อนผมมีมือเดียว
ให้บัสก่อน
สัตว์เอ้ยกระเบื้องแทง
เอาเอาเอาอุ้มหน่อย
บัสบัสบัสนั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่ง เป็นไงบ้าง บัส
เอาลงพัดให้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพักก่อนมันมันไม่มี
มันไม่มีอากาศถ่ายเทเลย
อากาศหรือเปล่าไม่รู้แล้วอยู่ดีๆมันก็นอนกันไปเลยสามคน
เหี้ยกระเบื้องแทงเต็มเลยสัตว์
โอ้โหอากาศมันอบอ้าวไม่มีอากาศถ่ายเทด้วย
เฮ้ย
บัส บัส
ตอนนกตอนนกไหวปะ
เฮ้ย
อุ้มอุ้มอุ้มมันออกก่อน เอาเอาให้มันออกจากห้องนี้ก่อน
เฮ้ย
แบงค์แบงค์แบงค์ช่วยเก็บฟังหน่อย
เอาเอาเอามันเอาแขนเอา
แบงค์เก็บของก่อนตอนนกท้องแข็งไว้
แบงค์ ไอ้แบงค์
ผมมึงอยากเห็นกูไม่ใช่เหรอ
อะไรแบงค์เป็นไร
ไอ้แบงค์แบงค์แมว
เฮ้ยเอาไง
ปล่อยปล่อย
เอาทัดออก
ไอ้แบงค์ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาทัดออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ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 จับก่อนจับก่อน
เฮ้ย
แบงค์ ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยบัสเป็นไร บัส เฮ้ยเสเสวางกล้องก่อนเลยแบงค์เสช่วยก่อน
ไม่ต้องเกรงไม่เป็นไร
รับแสงจันทร์
ไปไปไปแบงค์จับมือไม่ต้องเกรง
แสงจันทร์
จับมือไม่ต้องเกรง
เฮ้ยโอเคไหมโอเคไหม
รับแสงจันทร์
โอเคไหมโอเคไหม
เดี๋ยวไอ้ไอ้แบงค์ไปเลยแบงค์ไอ้ตัวมีแบงค์นี้
เฮ้ยเสอะเส
เส เฮ้ยเสเป็นไร
เฮ้ยปล่อย
เส
อาบแสงจันทร์อาบแสงจันทร์
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่า
อาบแสงจันทร์
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งอย่า
อาบแสงจันทร์
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งอย่าพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อาบแสงจันทร์ อะไร
เป็นไร
อะไรไม่เอ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยอย่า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 เจ๊เฮ้ยอย่า
ปล่อยปล่อยปล่อยเอาปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
อย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
ปล่อยพี่หนึ่ง
ปล่อยเลย
อย่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปล่อยเลย ปล่อยปล่อย
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ไอ้เจ๊ใจเย็นมันไม่ใช่
ปล่อยปล่อยอย่าจับอย่าจับ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งใจเย็น
ของเรามันไม่ใช่ของเรา
เอ้ย เอาเอาเอาผ้ามาเอาผ้ามาเอาผ้ามา
ใจเย็นสติสติใจเย็น เออเออห่อห่อ
ห่อเลยห่อเลย
ไม่ใจเย็นเฮียมันอะไรก็
พี่หนึ่งเป็นไร
เอาไปไว้ที่
ไม่รู้
วะ
เดิมเถอะไว้ที่เดิมเถอะ
เฮ้ยพี่ผมขอเอาไว้ที่เดิม
ไม่กูสติปกติเลย
เอาไปไว้ที่เดิมเอาไปที่เดิม
เอาไปทิ้งเลย
ไม่เจไม่เจไม่ใช่เดี๋ยวมึงทุ่มเดี๋ยวมึงทุ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวกูถือให้
เอาไปทิ้งเฮ้ยเอาไปไว้ที่เดิม
ที่เดิมเอาไว้ที่เดิม
เดี๋ยวกูถือให้เดี๋ยวกูถือ
เฮ้ยเอาไว้ที่
เอาไปทิ้ง
ให้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดิมดีกว่า
ดีกว่า
วางที่เดิมเดี๋ยวกูวางที่เดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสติแล้ว
เอาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เดิมทิ้งดีกว่าทิ้ง
เอาไว้ที่เดิม
แบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี
ไม่มันไม่ใช่ของเราวางที่เดิม
เออไปไว้ที่เดิมเถอะอันตราย
ไอเด็กก็เป็นเฮียอะไรอีกก็ไม่รู้ไง
เอาไว้ที่เดิมเอาของเอาเอาไว้ที่เดิมก่อนตอนเนี้ยตอนเนี้
เอาวางที่เดิมแล้วไม่ต้องแตะไม่
เอาไว้เอาไปไว้ที่เดิมไปไว้ที่เดิมดีกว่า
ยเออห้ามแตะเฮ้ยไปดูเสด้วยไปดูเสไปดูเสไปดูเส
ไปดิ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 เอ้ยไปดูหายเรียบร้อยไป
เอาไว้ที่เดิมดีกว่าไม่ดีไม่ดี
หายไฟหายไฟ
เนี่ย
ไปเถอะถอย
เออ
ลงเจเชื่อกู
ไม่
ไปก่อน
คือ
ลง
ไม่วันนี้เราไม่พร้อมเลยวันเดี๋ยวให้มาใหม่ก็ได้
พวกมึงอ่ะพวกมึงต้องสติก่อนใจเย็นๆ
พี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งอ่ะผมเออหรือว่าเอ้ยออกขนาดพี่เชื่อผม
มาเอ้ยสติ ไม่ปกติเลย
เอาเอาเอา
หมดเวลาแล้วพี่ถอยเถอะเชื่อผม
อ่ะไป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 
เอาเอาไปไปไป
ออก
ถอยถอยถอย
ไปออกตะนกตะนกออกเลยไป
ของไปเก็บของ
ไปไปไป
เออไฟไฟ
ไว้
ไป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 
ไฟหมดยัง
ไปไป
นี่นี่
ไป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 
ตรงนั้นมีอะไรบ้าง
ออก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 ไม่มีแล้ว
ไปเป็นไงบ้าง
เฮ้ยถอยออกถอยเถอะ
เพเพเพไปไปไม่เรียก
ไม่ดีไม่ดีแน่
ไปไปไปเออ
ไม่ไม่
เลยไม่ดี
ไปไป
ไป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 
แน่เลย
ไปไปเกาะกลุ่มกันแล้วเกาะกลุ่มกันแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
ไปไปไปของไม่ดีแน่เลย
เฮ้ยจับเสียงด้วยจับเสียงด้วย
เฮ้ยกูปกติเลย
ใจเย็น โดนอะไรวะ
ไม่รู้เฮ้ย ผมว่าแล้วผมว่าแล้วผมบอกจะเปิดเนี่ย จริงๆด้วย
โดนอะไรวะ แสบมือวะ
หนึ่งสองสามสี่
แต่นกอะไร
ใครจะ
มาถอยมาก่อน
เรียกใครจะตามเอาอีกคนวะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ ที่ไม่ให้ทุบไม่ทำลายไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่าขนาดแค่เราอะเออคือถ้ามันเป็นของไม่ดีอะแล้วเกิดไป
อันตราย แม่งเข้าตัวมายุ่งเลย
ไปทุ่มไปเออไปทำลายทิ้งไอ้เหี้ยเกิดเข้าตัวมาทำไงอะ
เราไม่มีอะไรเตรียมพร้อมเลยวันนี้
นี่แล้วแล้วแบบเนี้ยเราถอดเราถอดสายสิญจน์มาแล้วอ่ะมันจะไม่แรงกว่าเดิมเหรอ
ไม่เราต้องไปศึกษาก่อนว่าเราจะแก้ยังไงไปศึกษาให้เสธศึกษาดูก่อน
อันนี้เหมือนมันเหมือนมันหลุดมาแล้วนะเนี่ย
ไม่มันอาจจะ เขาอาจจะแค่พันไว้ไม่ให้มันเปิดอะไรงี้เปล่า เราก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้อ่ะแต่คือ ผมแค่จะจับออกไปจากคนอื่นอ่ะ
แต่สายสิญจน์น่ะมันเหมือน
แต่ตัวน่ากลัว
มันผูกไว้กับต้นโพ
ตัวน่ากลัวมาก
ผมยังไม่ทันได้เห็นเลยก็กำลังจะไปดูอ่ะไอ้พวกนี้มันก็ล้มกันไปแล้วอ่ะ
พี่บัส พี่บัสมาใกล้ๆก่อน
ต้องบอกว่าไม่ได้หาวิธีแก้ครับต้องบอกว่าพวกผมอ่ะจะมาตามหาไอ้ห่อผ้านี้แหละปรากฏว่าวันนี้เจอ
จะเปิดดูว่าข้างในมันเป็นไร
นะครับเพราะผมไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันต้องมาแก้อะไรคือต้องบอกว่า
หืม
กลิ่นทูบที่ใครอ่ะ
ไม่มีนะ
ของจริงอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้วบ้าง
ไม่ได้กิน
อืม
ใครเดินข้างหลังกูวะ
ได้กลิ่นดิ
กูว่าถอยออกจากตรงนี้อะ ว่าถอยเนี่ยไอ้เหี้ยออกอะ
เยี่ยมเจมึงนะมีคนเหมือนเดินมาเหยียบใบไม้ไปแก
พี่ผมว่าออกดีกว่า
เออ
เฮ้ย กลับ ไป
ออกเจ
เออไป
ถอย
ออกดิ
ไปไปไปถอยถอยถอย
โอเคไป
นี่ต้องเอามาทิ้งครับ
ไปไปไปเลยถอยถอยถอย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่กูไม่อยากยุ่งแล้วทางเนี้ย
ไอเจไหวปะเนี่ย
กูไม่อยากยุ่งอะไรกับ
ไปตะนกไปดู
เฮ้ยเหมือนมันไม่ไหวเลยว่ะ
ยุ่งเลยอ่ะ
เจไหวปะเนี่ย ฮะ เอ้า เอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เป็นไรอ่ะ
มึงดูมันดิ
ฮะ
เป็นเหี้ยอะไรหมด
เออ เอาทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลน์นะครับนะ นะครับผมขออนุญาตลงไลน์นะครับนะตอนนี้ผมเอาทีมออกแล้วนะ นะครับ เพราะว่าต้องบอกกันว่าผมอาจจะแค่มาดูว่าไอ้ห่อนั้นมันคืออะไรเพราะว่าสงสัยมานานแล้ว
เพราะว่าเราอะ
เอาไปเจอตรงไหน
เรา
จะต้นต้นโพได้ไง
ที่เดิมตะนกแต่ว่ามันมีแค่ใบไม้คุม ตอนแรกอะผมมาเข้าไปดูไอ้บัส ไม่มีแต่บัสมันไปเคลียร์
มันบังตาหรือเปล่า
ปรากฏว่ามันดันผ่าอยู่ที่เดิม แต่มันมีใบไม้คุมอยู่
เออ
ไม่แล้วก็ เมื่อกี้มันก็วิ่งออกมาไปอะไรไม่รู้
โอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลน์นะครับนะ
อ่ะ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะ
ฝากไปด้วยนะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับอย่าโปรโมทอย่าโฆษณาสิ่งใดทักถาม inbox เพจนะครับผมใครไม่เคยดูของเรา
ครับผม แล้วขออนุญาต อ่า
ฝากกดติดตามไปด้วยไป
ครับผมขออนุญาตลงไลน์นะ
มันเป็นอะไรของมันวะ อยู่ดีๆมันก็พูดพูดอะไรของมันก็ไม่รู้อะ